ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร คนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากมีแต่ผมที่ไว้ใจได้ อยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม ถ้าครับ เป็นใครแต่ผมชอบครับ จะให้ผมบุกน้ำลุยไฟผมตอบมาได้ครับ แบบว่าไม่เทียงสักคำเลยผมตายถ้าคุณยิ้ม ผมละลายเป็นผมจะได้ไหม ไม่ได้อยากให้คุณมีใคร คนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร อยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม จืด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  Crush baby what's up เธอครั้งแรกก็ต้องรู้จักตึกตาสมมติเธอจะตายไปก็ไม่ว่าไงแต่ทำไมจะหายไปให้กันเธอเป็นคริปโต Baby what you want เธอต้องการอะไรในที่จะหามาให้จะแกจะไปจะไปจะไปฉันเองฉันได้เอาไว้ใช้แต่ว่าตัวของเธอยังมีใคร อย่าเพิ่งมีแฟนเลยได้ไหม กำลังเดินไปทักและทักทายทักทายทัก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  เธอเป็นคนโลเลโลเลทำฉันโลเลโลเลก็รู้เธอไม่จริงใจแค่ get you out of my mind โลเลโลเลโยเธอ ทักไม่กี่ทีได้คุยกันไม่กี่ค อยากให้เราคบกันแต่เธอก็เล่นตัวทำให้ฉันหลงแต่เธอเองก็ไม่ชัวร์ You're so big bad but you never I'm yours Like 'cause you're my type แค่ได้เห็นตอนเธอเดินทำเอาฉันคงจะเคยได้เข้าไปทับ talk I'm very this song แต่เธอก็ยังไม่สนไม่แค่ my senorita ให้ใจเธอไปร้อยแต่เธอให้ฉันเท่าไร I'm out of my mind เธอเป็นคนโลเลโลเลเธอมันโลเลโลเลทำเอาฉันต้องดูเทไม่รู้จะคิดอะไรฉันก็รู้เธอไม่จริงใจ แค่ get you out of my mind โลเลโลเล yeah
ขอเสียงเราไปก่อนครับ
Yeah. ก็รู้เธอไม่จริงใจ but can't get you out of my mind. I got checks and Rolex, baby, let's have some fun. You want Chanel, beat off Dior 3D on TV sis I give you more like bra ก็แต่เป็นก็รู้เธอร้อนแรงแต่ก็คงต้องโอเค baby you make me crazy ไม่ได้บอดี้ก็ลาพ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 า Señorita que bonita Love it everybody ก็ลาพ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 า I'm out of my mind. เธอเป็นคนโลเลโลเลเธอมันโลเลโลเลทำเอาฉันต้องดูเซไม่รู้จะคิดอะไร เธอมันโลเลโลเลทำฉันโลเลโลเล Can't get you out of my mind โลเลโลเล yeah. Yeah. ก็รู้เธอไม่จริงใจ but can't get you out of my mind.
อ่ะโอเค เดี๋ยวเรา
โอเค
เรากลับไป stage หลักกันก่อน
โอ้
นะครับทุกคน เป็นไงกันบ้าง
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลูกโป่ง ลูกโป่งเข้าคอกันหรือเปล่า โอเค
โอเคครับผม ครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่
Season of Love in the Air Fan Meeting in Bangkok.
Yeah.
ตื่นเต้นมาก <laughs> ใจเต้นแรงกว่าเดิมอีกตอนนี้
ใช่
คืออยากบอกว่านี่เป็นถือเป็น fan meeting ครั้งแรกของพวกเราทั้ง 4 คนเลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็แต่แบบว่าพอได้ยินเสียงทุกคนกรี๊ดทุกคนเชียร์ก็คือรู้สึกแบบ
หายเหนื่อย
เรามีแรงแล้ว เพราะงั้นก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานนะครับ
ครับผม ไหนๆแล้ว inter fan น่าจะเยอะวันนี้ ขอสัก นิด
วันนี้เป็นหน้าที่พี่ใช่ไหม
อ่าใช่
โอเคครับ <coughs> ผมเตรียมสคริปต์มาแล้ว
อ่ายังไง
สวัสดีครับ Hi everyone, we are Thai actor from Love in the Air in the series. We are really glad to see you here, also online as well, and we are hope you are doing well. Please keep yourself healthy, and for online participants, we really hope to see you in person soon. Take care yourself.
โอเค ก็ ทุกคนพร้อมกันหรือยังครับ
พี่ว่าอย่างบอส
น่าจะยังน่าจะยัง
ไล่เสียงบอสไล่เสียง
ผมขอเช็คเสียงฝั่งซ้ายหน่อยไหมไหนขอเสียงฝั่งซ้ายหน่อยแล้ว ฝั่งซ้ายไปแล้ว
อ่ะเดี๋ยว ต่อไป
ไหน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  ขอเสียงฝั่งขวาหน่อยเลย ดังอีกดังอีกดังอีก วู้
ยอด
ทีนี้ เหลือตรงกลางโอเคพี่ว่าตรงกลางเนี่ย เราส่งไปไม่ถึงต้องเดินไปหน่อย
อ่านี่
ขอเสียงตรงกลางหน่อยเร็ว สุดยอด เอาอย่างนี้
อ่า
ซ้ายไปแล้ว ขวาไปแล้ว ตรงกลางไปแล้ว
อืม
อยากได้ยินทั้งฮอบ้างอ่ะ
มันยังไง
ได้ไหม
มา
ได้ไหม ได้ไหม โอเค ขอเสียงชาวบรรยากาศรักหน่อยเร็ว
เก่งมากครับผม
ครับทุกคน
สุดยอด
ตอนเนี้ย แฟนคลับพร้อมแล้ว
ใช่
แล้วเสียงกรี๊ดก็คือเป็นกำลังใจของพวกเราได้ดีมาก
ใช่ครับ
เพราะงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เวลา
เราก็อยากจะให้
5 บาท10 บาท
ทุกคนเนี่ยมีความสุขไปกับฤดูรักของพวกเราทั้ง 4 คนนะครับผม
ใช่ครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยพร้อมกันมากๆไม่ว่าจะโชว์เดี่ยวโชว์คู่ สลับคู่ไปมาสลับฝั่งไปมา
สลับด้วยเหรอ
บอกเฉยๆ
อ่ะก็
แต่จะบอกว่าเต้นยับทุกโชว์แน่นอน
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย warm up รอเลยนะ เพราะเดี๋ยวจะได้ลุกมาเต้นกันแน่นอน
ใช่ครับผม
โอเคครับ
อ่ะ
อ่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว
เพราะเราพร้อมแล้ว พร้อมที่จะสนุกไปกับฤดูรักของพวกเราหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลย วู้ฮู้